สวัสดีนะครับวัยรุ่นเรามาทำคุกกี้กันเถอะเราต้องเลือกฉันเรียนที่จะจุดหน่อยฮ่าฮ่าฮ่า ล้อเล่นนะอย่างน้อยนายก็เลือกฉันละกัน ขั้นตอนแรกนายก็ต้องเลือกถูกอักษรซะก่อน นี่ <laughs> นี่นี่มัน A E I O U นี่นะ
แล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนู
A E A E E โอเค ขั้นตอนต่อไป นายก็ต้องเลือกของตกแต่งเอาไว้กินแบบอร่อยอร่อยแล้วล่ะ นายต้องทำให้ฉันกินนะ ไม่ใช่ทำให้ตัวเองกิน รีบๆทำหน่อยนะ ตอนนี้ท้องฉันเริ่มปั่นป่วนขึ้นมาแล้ว นายจะใส่อะไรเข้าไปอีกเนี่ย ก้อนขี้เรืองแสงนั่นเหรอ ใส่ดอกไม้เข้าไปด้วยเหรอ นายคิดว่าฉันจะกินได้นั่นเหรอ ใส่อะไรเนี่ย ลูกตาของของเพื่อนฉันนี่นะ นายมันฆาตกร ไอ้ฆาตกร ไอ้บ้าเลือด ไอ้ สาวสาวโดนกูตุ๋ยอ้าวถึงคิวฉันพูดแล้วนะเนี่ยลืมไปนะโทษที ใส่กล้วยเข้าไปเหรออืมได้อยู่นะ ใส่ส้มด้วยงั้นเหรอส้มหรืออะไรวะเนี่ยขี้นกหรือเปล่า เอาละได้เวลาอบเค้กกันแล้ว นายเนี่ยทำได้น่าอร่อยมากเลยนะ โอเค ฉันขอตัวอี ขอตัวอี ขอตัวอี เอาตัวอีมาให้ฉันกิน โอเค เยี่ยมมากเลยแกะดีแล้วที่นายเอามาให้ฉันกินยำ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 
เอาตัวเอมาให้ฉันกินเดี๋ยวนี้ตัวเอโหไอตัวอีเนี่ยนะอืม ตอนนี้ขอตัวเอนะโอเคเยี่ยมมากเลยแกน้อย เยี่ยมมากเลย
เอาล่ะ ฉันขอตัว E นะไม่เอาตัว E ไม่เอาตัว E ไม่ฉันทำอะไร โอ้โห เก็บไว้ดิ
ดีมากเลยที่เอาตัวเอมาให้ฉันเนี่ยฉันจะกินแล้วล่ะนะ
เยี่ยมมากเลยไอ้แก่ นายทำคุกกี้ได้อร่อยมากทำให้ฉันได้กินเนี่ย นายทำอีกดีไหมนะ